จ็บวะตัวไม่วั่นต้อมเดี๋ยวจะบริตมก็สลึงเสือไปเลย เออ,อตัอ้มนินนะซื้อสอเท่าซื้อสองหวัวนเลมันฮัดเ่าเงอะไวกนี้นไงม่นนะฉันเศร้าเลยนะอม,มันอีเทอฮัตติมบ่โอนยโา๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอดเออเด้อ๊ยโอ๊ยโอ๊ันอนยโอนยโอ๊นโอ๊ยโออยนะอ๊อยออ้อยอมันยอยอยโยยะ จะเอาสูตรไอ้ตู้มาตั้งแต่ไผยเฮาไทยเงินติ้นแผ่นเอาแต่น้ำมันเลยเห็ดยานะเมื่อนั้นคันบบได้ใส่น้ำมันมาแต่เมืองพางกันมาวันใดพูดเอาโดยเปียโตเด้อเห็นบะพูดเอาโดยเจ็บเด้อเอออฉันบพอดแล้วเจ็บนะเลยสิ่งเจ็บหืมเจ็บ เ่อพเดียวแม่เจ็ใบไปไลเด้อม่เ็ดใใให้แม่เชใใให้เหตเาค่อยอยา้ให้ค่อยนใหบไดบได้เขมแข็งเหนกเนี้วานอะอ่อนบึงบัไดหินบันี้นะบางทีกอยาพ้ออยาให้มันไดคือไฟไหม้เลยจ้หัวกรเป็น้ เจียน้อง่ก็ได้เจียหรอกไดูเยใ้มันจะใ้เต้ยเ็จแล้วขอเวลาให้มันใส่มันจะค่อยๆมันหยหดไปหาละปล่อยให้เราหนสายมันรูดจะชิมเลยบ่าได้เลยพี่พ่อแม่บอกเฮ้าเอาน้ำมันซื้อมาธรรมดา จิงมาเวียงพร้อมเดียวเขาเราได้เราต้องไปหาลูกก่อนเกี่ยมเครื่องจิโอเลียงไปหมดมึงคูนเพราะ้วน้ำมัดเลยดีแต่อีตุนมันก็ต้องไปตัวห้อเข่านี่นะน้าแม่ปีนศึ้นเรื่องแล้วนะอันนี้เด็กคือผู้เสิร์นั่นน่ะบนท่านนะห้อเข่านี่นี่บอก หรือไปหลายบ่อแล้วลืมในบ่อนหัวเขาไอ้เนื้อดิยังนี่นะคุณนะไอ้ทางเนื้อนนี่เอออันนี้อีน้ำดีบั้นมาหอมันหอดเก๋แล้ยไปซื้อน้ำมะพร้าวมามัน๋ยวบำรุง บริสัทธ์ยาพี่บริสัทธาบอมลุงเพราะว่าน้านั้นแหละว่าเป็นวัชพืชเยอะอาเข็มต้มหมูนั่งมาสักพื้นยาบอมลุงนะมอนลุงแบบตุ้ยัให้แม่กันเลยเาาเตน้นเตน็ม <c oughs> ถ่ายถ่ายให้ตอนนี้ไว้เลยนแบบนี้คือบึงคือลิงที่เขา chị đây ừ, tối hay đưa. đào ra luôn ạ. Khoan, nhổ vô này. Bỏ hay bỏ hay <laughs> อันนี้เนี่ยมันมันแห้งแล้วมันจี๊โอุ้ยนะไอหงหมอก็แห้งแล้วแหละมันจะดจับมัน